เจ้าแบนนี่
เจ้าแว่นเจ้าเมือง
อ่าถึงจะได้กิน
อืม จะได้กิน
อ๋อ
คือการที่จะมีตังซื้อควายตัวหนึ่งเนี่ย
แต่ก่อนมันจะมีจิ้นขายอย่างมาเดียวหรอก
มันเป๊ะ อ่ามันไม่ได้แบบ
อ๋อ
มันต้องล้ม
โอ้มตึงตัว
ล้มงัวล้มควายถึงจะได้กิน
เพราะมี มีการมีงานต้องอ่านมา
มันมีก็ได้
<laughs> เอาอยากกิน
โอ้โหอู้แวะ
เพราะว่าควายตัวหนึ่งตัวมันแปลงอ่ะโอ้อยู่ดีๆมันจะว่าจะกินเลยไงวะ
เกิดจะมีใครกินสักคนเนี่ยมันกินได้มันกินได้
แบบนี้เปิดมาฮื้อครบโดนอย่างที่มันแบบนอกจากกินเลยนะ
อ่า
เกลือ ไม่แต่แต่เนื้อแต่แต่เนื้ออร่อยนะเนื้อสด
เกมหน่อย
อร่อยอร่อย
เอากำ
เพราะว่าต้มคนต้มคนต้มน้ำดี
เอากำเอากำเอากำ
แล้วมีกี่คนเดียวอ่ะ
โอ้ผมกินตัวอยู่
ลองลองเลยลองแล้วก็กินก็อัน
คนไหนอ่ะ
ประวัติของคนในนะครับมันใช่ <laughs> ยาวประวัติมา
มันมีประวัติมันต้องเอา
อ๋อ
เอ้ยแต่เนื้อสดจริงเนื้อมันยังเต้นอยู่เลยอะจริง
เต้นอย่างไรเต้นเหรอ
ไม่กินได้ก็คนในเออแต่ลำแต่มันเกม
แม่น
มันหน่อยฮะเกมนะ
กิน
ต้องอร่อยทั้งไทยทำแท้อร่อยดิ
อ่าอร่อยมากๆเลยครับวันนี้
เออ
ๆแต่จะมาจิ้มฝีมือน้องๆครั้งแรก
ตัวเก้ายำนะ
เต้นนะคะเกลือเจ้าโรย
คือหนังพอกันอะไรอร่อยมากอะวะ
อืม
นอกอะ
มันลามนะแต่มันออกเกมไปหน่อย
จริงๆเรามีข้าวนึ่ง
กำกำแรกอะเกี๊ยวเกี๊ยวโดนเกลือ
<laughs> ก็สอง
กำที่สองเกี๊ยวโดนแขวน จีนน่ะมันมี
ตอนเนี้ย จะไปดึงจีนมาเป็นปูกเนี่ยแฮเลย
มันโฟกัสที่จุดไปเฮ้ย
แต่เนื้อมันละเอียดแหลวดีมันต้องโยกให้ดีขึ้นกับคนลาบ
อ่า
มาให้บดีแลบมาได้เนี่ยคือมือแลบนี่อันดับแรกๆเลยนะถ้าจะเป็นมือแลบได้นี่หน้าตาต้องดีก่อน
แม่แม่แม่
แม่แม่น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 
เกี่ยวด้วยกัน
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทำอาหารเหนือเป็นอาหารหลักของชาวพื้นเมืองนะครับเปิ้นฮ้องว่าลาบ
ก็สำหรับวันนี้ก็มาโชว์วิธี
มันเป็นวิถีของเราอยู่แล้วเออ
อ่า
แต่แดงนะ
มา คือมาโชว์มาให้เห็นความวัฒนธรรมทางเหนือเนาะแบบแบบอ๋อสไตล์แบบการใช้ชีวิตแบบทางเหนือเป็นจะได้พ่อง
อืมอืม
เสื้อน้ำเงินขอคำคมหน่อยครับอ่ะ
เออ
ไป
เจ้าน้ำเงิน
จะได้จะได้เลือกเล่นได้
ขอ
ขอคำคมเลยครับ
ขอคำคมหน่อย
อะยังไงกะ
คำคมบาดตา ความควาปรับใจ
คำขอ
โอ้ยแฮมหมาเมื่อวานแล้วไป
อี พีต่อไปนะครับผม
ใน อีพีต่อไปก็
ฝากติดตามรอชมกันได้นะครับผม
มาดูเห็นกำแรกจะไปเนี่ยอะยัง
จะแย่มอยู่แต่อันนี้แต่น่ะจะแย่มอยู่นั่นน่ะ
เนี่ยแก
อ๋อ
เก่งอมกบ
ถ้าถ้ามีคนดูก็จะแย่อยู่ถ้ามันมีคนดูก็ไม่แย่แล้วเนาะ
เนี่ยอยู่
แย่อยู่ พยายามเนาะ
โอเคฝากติดตามมาด้วยนะครับฝากสำหรับ อี พี นี้คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับผม
อ๋อนี่จบแล้วมั้ง
อ่าจบคลิป
ขอลากันเพียงเท่านี้นะ
จบละ
สวัสดีคร
ครับผมครั
บ
ครัับ
บ